สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรื่องตลกเอามาฝึกอ่านกันเป็นเรื่องจากเว็บ joke buddha dot com นะคะ Joke Buddha นี่ทำให้บดคิดว่าเป็นคนที่นับถือศาสนาพุทธหรือเปล่านะคะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่โบ๊ทอ่านหลายครั้งแล้วอะแล้วก็ตลกมันเป็นความตลกเรื่องของเสียงคล้ายของคำนะคะ มาฟังกันเลยนะคะ แล้วก็พออ่านเรื่องนี้จบเนี่ย มีอีกคล้ายๆกันอีกเว็บหนึ่งนะเพื่อจะมาชี้จุดจุดหนึ่งให้เห็นว่าอะไรที่เราจะต้องไม่ต้อง <laughs> ไม่ใช่จะต้องไม่ต้อง อะไรที่เราเนี่ยจะต้องคำนึงเล็กน้อย แต่เราก็ไม่ต้องเหมือนกับว่า เอ๊ะ เราอ่านไม่ถูกไหม หรือเขาสะกดผิดหรือเปล่า ยังไงเดี๋ยวคอยดูนะคะ Supplies jokes Funny jokes Supply ก็คือข้าวของที่จะต้องใช้เป็นพวกเครื่องมือต่างๆ อย่างเงี้ยนะคะ Funny jokes ก็คือทั้งตลกแล้วก็ตลกไง Funny คือเป็น adjective มาขยาย jokes คือคำนามที่เป็นเกี่ยวกับตลกนะ Funny jokes ก็คือตลกเรื่องตลกที่ตลกมากๆ <laughs> Construction company Cons เน้นตัว S นะคะ Construction company. There was this Spanish guy, this Korean guy, and this Russian guy all working for the same construction company. At the beginning of the day, the boss comes out and says to the Spanish guy, "You in charge of the con uh, the comment." บอนึกถึงนักเรียนบอนักเรียนว่าเขาอ่านว่า comment บอจะนึกถึงนักเรียนอะแล้วก็จะอ่านตามเขาแล้วเนี่ยเอาใหม่ You're in charge of the cement. Then he said to the Russian guy, "You're in charge of the dirt." Then he said to the Korean guy, "You're in charge of the supplies." Then he said, "I'm gonna be back at the end of the day to check on your work. It better be good or you're fired." So they all go off to go get their work done. At the end of the day, the boss comes back to check on their work. He looks at the big pile of cement and goes, "Good work," to the Spanish guy. Then he looks at the big pile of dirt and says, "Good work," to the Russian guy. Then he couldn't find the Korean guy, so he asks, Where the heck, <laughs> where the heck is, <laughs> where the heck is the Korean guy?" All of a sudden, the Korean guy jumps out from behind the big pile of dirt and yells, "Surprise!" <laughs> เดาถูกไหมเดาถูกไหม ใครเดาถูกบ้าง <laughs> คำว่า supplies มันคือ supply แต่พนักงานสามคนเนี้ย คนทำงานสามคนเนี้ยเขาไม่ใช่คนที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักเลยไงคนแรกเป็นคนสเปน คนที่สองเป็นคนรัสเซีย รัสเซียนั่นเอง รัสเซีย <laughs> ปวดอะพันกันแล้วระหว่างภาษาอังกฤษและภาษาไทย เป็นคนรัสเซียนะคะ แล้วคนที่สามเป็นคนเกาหลี ไอคนที่ได้หน้าที่ให้ดูแลเรื่องซีเมนต์ซีเมนต์ก็คือพวกคอนกรีต คอนกรีตซีเมนต์น่ะ ในภาษาอังกฤษมันใช้คำไม่เหมือนกันปวดก็เลยสับสนว่าตกลงมันเป็นสิ่งเดียวกันหรือเปล่า <laughs> แล้วคนที่เป็นชาวรัสเซียเนี่ยเขาก็ได้รับมอบหมายให้ดูเรื่องดินนะคะ dirt คือดินปวดก็ไปนึกถึงฝุ่นเลยอะมันมันอยู่ในสถานการณ์เพราะ dirt เนี่ยมันสามารถแปลว่าฝุ่นก็ได้ดินก็ได้ไงนะ แล้วทางคนเกาหลีเนี่ยเขาก็ได้รับมอบหมายให้ดูเรื่องเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ต่างๆ นั่นคือ ถ้าเกิดว่าเจ้าพนักงานสองคนเนี้ยเขาไปอยากได้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรก็ให้เจ้าคนเกาหลีเนี่ยเป็นคนที่จัดแจงให้เขาไปใช้งานไง แต่ปรากฏว่าเจ้า Korean เนี่ยเจ้าคนเกาหลีเขาเข้าใจผิดไงด้านภาษาเขาคิดว่าไอ้ supply เนี่ยคือเซอร์ไพรส์นะ <laughs> เขาก็เลยไม่ทำอะไรเลย เขาก็เลยแบบมาออกมาด้านหลังแบบเงียบๆแล้วก็เซอร์ไพรส์มันคือเซอร์ไพรส์นะไม่ใช่ supply นะที่เกาหลีทำอ่ะแต่เกาหลีเขาเข้าใจว่ามันคือเซอร์ไพรส์นะคะ แต่งานที่ได้รับมอบหมายเนี่ยคือให้ดูแลพวกอุปกรณ์ข้าวของเออโป๊พูดภาษาไทยไม่ค่อยรู้เรื่องนะทุกคน <laughs> เรียบเรียงคำพูดไม่ค่อยถูกนะ ฟังดูแล้วพอจะเข้าใจคร่าวๆใช่ไหม สิ่งที่จะต้องเน้นๆก็คือคำควบกล้ำที่มีเสียง R เสียง L นะคะ แล้วก็เราลิงก์คำอย่างเช่น works มี S แล้วก็ out ก็เป็น works out looks มี S แล้วก็ at ก็เป็น looks at อย่างนี้เราลิงก์คำเพราะเวลาฝรั่งเขาพูดนะเขาจะลิงก์คำกันไปหมดเลยแล้วเราก็ฟังไม่รู้เรื่อง พอเรามาฝึกเองถ้าเรารู้ว่าเขาลิงก์คำเวลาเราฟังเขาเราจะนึกภาพออกอ๋อเขาหมายถึงเออเสียงมันลิงก์กันนะแบบนี้นะคะ แล้วก็อารมณ์ของเรื่องคือเขาตลกเขาสนุกไงมันก็เลยต้องส่งมาจาก inner inner เราต้องมี inner นะทุกคน <laughs> โป๊เรามี inner บ้างเลยอะ <laughs> แล้วก็คำผิดที่อ่านผิดนะโป๊ไม่อยากจะขอโทษความผิดพลาดเลย <laughs> โป๊น่ะไปนึกถึงนักเรียนไงแล้วเอาความคิดของนักเรียนอะมาใส่ก็เลยผิดไปด้วยไงอันนี้เราต้องมีสติดีๆ ตอนนี้โบ๊ทขาดสติไงโบ๊ทถึงได้เอาคำพูดของน้องอะมาพูดตอนที่อ่านเนี่ย อันนี้คือขาดสตินะทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องมีสติสตังค์ให้ดีนะ <laughs> แล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่คล้ายๆกันเนี่ยนะคะ เอามาให้ดูเป็นเรื่องที่เขาก็พูดถึง คนอิตาเลียน คนสกอตแลนด์ Scottish คือสกอตแลนด์ แล้วก็คนจีนนะ อ่า เรื่องมีอยู่ว่า An Italian man, a Scottish man and a Chinese fellow are hired at a construction site. The foreman points out a huge pile of sand and tells the Italian guy that he is in charge of sweeping. He tells the Scotsman that he is in charge of the shoveling. The Chinese guy is in charge of supplies. The foreman goes away, goes away for a couple of hours, and when he returns, the pile of sand is still there untouched. จะได้ยินเสียงติ้งนิ่งนิ่งนิ่งตลอดเวลานะคะ นักเรียนโบทขยันมาก เขาส่งการบ้านกันในกลุ่มไลน์ไง นิ่ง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 เนี่ยนะ มีคนอิตาเลียน มีคนสกอตแลนด์ แล้วก็มีคนจีนนะ เขาก็ได้รับมอบหมายให้ดูแลงานคล้ายๆกับเมื่อกี้นี้ ทางคนอิตาเลียนเนี่ย ก็มีหน้าที่ให้ไปกวาดทรายทราย <laughs> sand คือทรายนะ ส่วนคนสกอตแลนด์เนี่ยให้ไปโกย แล้วก็คนจีนเนี่ยให้ดูแลพวกข้าวของอุปกรณ์นะคะ ทีนี้ทางหัวหน้าทางโฟร์แมนเนี่ยเขาก็ไปที่อื่นไปทำอย่างอื่นสักสองชั่วโมงแล้วก็กลับมาดูนะ ปรากฏว่าไอ้กองทรายที่ให้จัดการนั่นน่ะยังไม่ได้ทำอะไรเลยทำไมล่ะ เขาก็เลยถามเจ้าคนอิตาเลียนว่า He asked the Italian guy, "Why haven't you swept any of the sand?" ทำไมไม่กวาดทรายเลย แล้วหลังจากนั้นเจ้าคนอิตาเลียนก็ตอบว่า The Italian guy say, "I no have a broom. You said that the Chinese fella was in a charge of supplies, but he has disappeared and I no could find him nowhere." อันเนี้ยไม่ใช่เขาสะกดผิดนะทุกคน ไม่ใช่เขาสะกดผิด เดี๋ยวจะสรุปให้ตอนท้ายนะ พอหลังจากนั้นทางโฟร์แมนก็หันไปที่คนสกอต แล้วก็ถามว่า อ้าว แล้วทำไมไม่ตัก ชื่อ shovel คือเอาไว้สำหรับตัก sweep คือไม้กวาดเอาไม้กวาดนะ The foreman then turns to the Scotsman and says, "You were supposed to shovel this pile of sand." ทางคนสกอตก็ตอบว่า The Scotsman say, "Aye, but I could ne get myself a shovel. Yeah left the Chinese gadget <laughs> in charge of supplies, but I could ne find him either." โบก็มีปัญหาอ่านไม่ค่อยออกเหมือนกันนะ พอหลังจากนั้นเนี่ย ทางโฟร์แมนก็โมโห แล้วก็ ไปคุยกับเจ้าคนจีนจะไปคุยแต่มันหาเจ้าคนจีนไม่เจอไง The foreman is very angry and storms off toward the pile of sand. He is looking for the Chinese guy. คือลมมาพอลมมาอย่างเงี้ยไอกองทรายมันก็ปลิวไง เพราะว่ามันยังไม่ได้มีการเก็บกวาดเลยไงก็โมโหมาก ก็พยายามมองหาว่าอ้าวแล้วไอ้คนจีนไปไหนพดขอแก้ใหม่นะคะ storms เนี่ยมันแปลว่าลมนะ แต่ว่าในอารมณ์นี้นะพดไปอ่านใหม่อีกรอบหนึ่ง ไม่ใช่แปลว่าลมมานะทุกคน คือโมโห พอโมโหเสร็จปุ๊บ ก็ไปลงที่ทรายไง คือไปชกทรายหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วทรายก็กระจุยไงนะ <laughs> ไม่ใช่ลมพัดนะทุกคน Just then the Chinese guy leaps out from behind the pile of sand and yelled surprise <laughs> อันนี้ก็คือคล้ายๆกันนะว่าเขาเข้าใจผิดเรื่องภาษาไง ทาง foreman เนี่ยบอกให้ดูแลเรื่องอุปกรณ์ข้าวของแต่ทางคนจีนเขาคิดถึงคำว่า surprise นะคะ ที่โบทอ่านไม่ออกเมื่อกี้ที่จะชี้ให้เห็นคือ ไม่ใช่เขาสะกดผิดนะ แต่เขาเป็นลักษณะเหมือนอย่างเราเงี้ย เราไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลัก เรามาเรียนพูดแล้วเวลาเราพูดเนี่ย เราก็ออกเสียงคำกันไม่ค่อยชัดเจนไม่ถูกต้องไงเหมือนที่ฝรั่งเขาพูดอ่ะ ก็เลยออกมาเป็นแบบฟังแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกับที่เขาเขียนให้เราเห็นตรงนี้คือ เจ้าคนอิตาลีเจ้าคนสกอตแลนด์เนี่ยเขาไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักแล้วเวลาเขาพูดภาษาอังกฤษอ่ะเขาพูดไม่ชัดนะคะ ทุกคนไม่ใช่สะกดผิดนะ มีน้องนักเรียนโอ๊ตอ่ะเขาถามมีเคยให้ฝึกอ่านแล้วพออ่านถึงคำพูดของชาวต่างชาติเขาบอกพี่โอ๊ตเขาสะกดผิดหรือเปล่าอ่ะ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่สะกดผิดนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาฟังแล้วก็ฝึกกันต่อไปนะคะ ใครที่ได้ฟังที่นักเรียนโอ๊ตอ่านแล้วเนี่ยเราก็ไม่เข้าใจว่าคืออะไรครั้งนี้คุณก็เข้าใจแล้วนะ หรือถ้าใครที่ยังไม่ได้ฟังนะคะ มีนักเรียนส่งอ่านเรื่องนี้เข้ามาอยู่ไปฟังได้นะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย Have a nice day. Bye.